นี่นะครับผมวันนี้นะครับก็ วันนี้มีแม่พันธุ์นะครับ สมาชิกแม่พันธุ์ห้าตัวนะครับ มาแบ่งทั้งหมดห้าตัวนะครับ เอ่อเป็นแม่ท้องนะครับ นมลงเอ่อทั้งหมดแล้วนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวดูให้ดูนมนะครับ นี่ตัวที่หนึ่งนะครับ สอง สาม นี่สามตัวนี้นมลงมาแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็มีสี่นะครับนี่นมเริ่ม นมไข่หมดแล้ว นี่นะครับทั้งหมดนะครับ ห้าตัวนะครับ ห้าตัว ดูนะครับหน้าตาสวยๆ นี่นะครับ